สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะพามาเล่น sniper เอ็ม เค สิบสาม ใช่ปะ เอ็ม เค สิบสาม mod เจ็ดนะ มาดูกันนะผมจะเล่นได้ประมาณไหนนะ ตัวมันกลมกลืนกระด่านมากเลยนะ อันนี้เป็นด่านซาฟารีนะฮะ ด่านเก่าแก่แล้วแหละ ไอสัตว์งัด Barrett เลยเหรอ
Headshot.
แค่นี้ต้องงัด Barrett เลย อืม เอ เอส เอ เอส เสียง Barrett อยู่ไหนวะ แม่งน่าจะบุกข้างกันนะดูทรงแล้ว อยู่ไหนกันหมด ต้องใส่มาข้างอีกชอบมาข้างกันนะ ไอ้เหี้ยนั่งซะเด่นเลย ประตูออกฐานมัน นั่นไงเพื่อนผมสอยไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย สัตว์รอบกัดกูข้างหลัง ไปไหนแล้ว ไม่ทัน สไนผมมันยิงได้ทีละนัด เอาวะ เอาวะ สัตว์นี่ หงายหงาย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเกือบ ไม่สับมีดเมื่อกี้หัวทิ่มแล้วนั่นไงหัวทิ่มจนได้ เอ้ยเฮีย ทำไมให้มันมาบุกฐานกันอย่างนั้นวะ หน้าไม่มีแสดงว่ามาข้าง อืมไวเหรอมึงไวเหรอมึง นั่นไง บุกได้สามทางนะครับด่านนี้ข้างหน้า ข้างซ้ายข้างขวาซ้ายขวา ตรงกลาง เฮ้ยไม่โดนเฉย อะไรวะอืม เฮ้ยเฮ้ยมึงย่องมาเหรอไอ้สัส เอ้าไม่ทัน ไม่ทันหรือไม่โดนวะ หืมหืม เมื่อกี้ไม่โดนตอนนี้ไม่เหลือ แน่ฮันแน่ฮันแน่เอาดิเอาดิ คอขาดดิสัตว์ เฮ้ยสัตว์เอ้ยมาเลย อืมไอ้เหี้ย เอาเอาเอา สัตว์ไม่โดนวะ นั่นแน่นั่นแน่ คอขาด
Helmet protection.
ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ
Chain headshot.
อุ้ยคอขาดไปดิ ดี เค เอ็ม อืม เอ เอส กระโดด
Double kill.
สวย มันกำลังมาร์ค เฮ้ย
Headshot.
เออ
Chain killer.
เรียบร้อยเล็งรอ บาเลต
Headshot.
คอขาดเดี๋ยวน้อง พี่รออยู่แล้ว เล่นสไนต้องใจเย็นนะ
Chain killer.
เฮ้ย โอ้โห โดนกูเก็บหลายรอบแล้วนะฮะ
Helmet protection.
ไอสัตว์ลูกซอง สวย ไหนบาเลตมาอีกไหมเนี่ย นี่ใครงัดบนเลยเหรอวะ ไปไหนกันหมดวะ ยิงสิงโตกัน หงายไปดิ เล่นสไนมันจะมันที่สุดก็คือตอนที่ ยิงเขาได้ในเวลาที่เขาเผลอนะฮะ หรือเรียกว่าหลอย
Piercing shot.
เออพีซิงช็อตเลยดอกนี้ เดินมาซ้อนกัน เฮ้ย ลูกหมดแล้ว ไอสัตว์ อืมอืมอืมไม่รอด มึงไม่รอด เฮ้ย อืมอืม
Double kill.
โอ้ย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 มากันเต็มมากันเต็ม ธนูครับธนู แล้วมายืนบังกูทำเหี้ยอะไร ยืนบังกูทำเหี้ยอะไร ปากฟันให้แม่ง
Headshot.
คอขาด รู้สึกสังหรณ์ใจจะมีใครมาสไนผมยืนส่องดีมาก ยับเลย บุกแม่งเละเลย เอา มาดิมาดิ มาดิ
Double kill. Triple kill.
ไปไหนน้อง ลองวิ่งไปฐานแม่งหน่อยดิ ไอสัตว์ลูกซอง มาเร็วรีบวิ่งมาเร็วมาที่ตายเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยกูที ไอ้สัตว์ เรียบร้อย อ้าวจบแล้ว
Red team win.